น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์หลวงพ่อชำนิดจนบังเกิดเป็นธรรมเนียมดำเนินตามพุทธประเพณี วิถีปฏิบัติสืบกันมา ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมของทุกปี ได้มีการจัดประเพณี นมัสการหลวงพ่อชำนิดซึ่งเป็นงานประจำปีของชาวอำเภอชำนิและให้มีการจัดกิจกรรมสำคัญคือการปิดทองและสรงน้ำอีกทั้งยังมีขบวนแห่องค์หลวงพ่อชำนิจำลองของตำบลต่างๆแสดงให้เห็นถึงความเลื่อมใสศรัทธาไปทั่วทุกสารทิศอย่างกว้างขวางสมงาม ว่าตำนานศรัทธา เมืองสามลำห้วย มากด้วยปลาขาวข้าวขาวมะลิหลวงพ่อชำนิดศักดิ์สิทธิ์ ยังมีความรักศรัทธาสืบไป ตราบชั่วกาลปวสาน
เมืองสามลำห้วย มากด้วยปลาเผา ข้าวขาวมะลิ หลวงพ่อชำนิด ศักดิ์สิทธิ์ เมืองสามลำห้วยมากด้วยปลาเผา ดินแดนข้าวขาวสาวสวยด้วยวัฒนธรรม ข้าวหอมมะลิ ชำนิเรื่องชื่อลือนามแหล่งรวมอารยธรรมเลิศล้ำงดงามล้ำใจ เมืองสามลำห้วยรวยด้วยเกษตรกรรม สองฝั่งลำน้ำทุ่งทองงามอารามสดใส ล่องเรือหาปลา พาชมสาวทอผ้าไหม งานบุญปิดทองพระใหญ่ ให้เรากราบไหว้บูชา หลวงพ่อชำนิด องค์พระศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเนรมิตดลจิตเลื่อมใสศรัทธา กราบหลวงปู่เอี่ยมเสกมนต์ให้คนเมตตาเกจิ สายภาวนาเชิญมากราบท่านขอพร รุ่นสามลำมวยด้วยใจปรองดอง รวมเป็นพี่น้องเราพ้องลงน้ำมาก่อน ลำตะกองรำกระเทีย กอเปียไหลไม่ขาดตอน ลำไกลมาไทยอ่อนรวมสามลำใจเป็นหนึ่งเดียว หลวงพ่อชำนิ องค์พระศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเนรมิตดลจิตเลื่อมใสศรัทธา กราบหลวงปู่เอี่ยมเสกมนต์ให้คนเมตตาเกจิสายภาวนาเชิญมากราบท่านขอพร รุ่นสามลำมวยด้วยใจปรองดอง รวมเป็นพี่น้องเราพ้องลงน้ำมาก่อน ลำตะกองรำกระเทียกอเปียไหลไม่ขาดตอน ลำไกลมาไทยอ่อนรวมสามลำใจเป็นหนึ่งเดียวลำไกลมาไทยอ่อนรวมสามลำ ใจเป็นหนึ่งเดียว